ารนะคะเปิดยุทธการไพร่ฟ้าหน้าใสอุทัยธานีค่ะมีการนำกำลัง 400 นายบุกเข้าตรวจค้นบ้านผู้มีอิทธิพลของจังหวัดอุทัยธานี 30 จุดค่ะก็มีทั้งอดีตสสและสจตำรวจกำนันนะคะมีการอายัดปืนไปถึง 31 กระบอกกระสุน 128 นัดและเสื้อเกราะ 3 ตัวนะคะเอาไว้ตรวจสอบค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารร่วมการเปิดยุทธการไพร่ฟ้าหน้าใสอุทัยธานีภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแห่งชาติพลตำรวจโททิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พ่วงผู้บังคับการปราบปรามประกอบกำลังฝ่ายทหารนำโดยพลตรีวิทัศน์เสมาชัยที่ปรึกษาผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการกองทัพไทยและฝ่ายปกครองรวม 400 นายเข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายจังหวัดอุทัยธานีรวม 30 จุดโดยจุดที่สำคัญคือการเข้าตรวจค้นบ้านพักของนายปภาวิทย์ บุตรวดีหรือสจเปียกเลขที่ 40/2-3 ตำบลหลุมเข้าอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีเนื้อที่ประมาณ1ไร่แต่ไม่พบตัวมีแต่ญาติผู้หญิง 3-4 คนอยู่ภายในบ้านสอบถามญาติทราบว่าสจเปียกไปทำบุญไหว้พระ9วัดที่จังหวัดเชียงใหม่ไม่ได้กลับมาบ้านพักหลายวันแล้วนอกจากนี้ยังมีการตรวจค้นจุดสำคัญที่บ้านนายปัญญาโตสัจจาเลขที่ 57/2 หมู่ที่ 1 ตำบลระบำอำเภอลานสักบ้านดาบตรีถวันชูเรืองเลขที่ 48 หมู่ที่ 7 ตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์บ้านนางสุกัญญาโตสัจจาเลขที่ 321/2 หมู่ที่ 1 อำเภอทับทันบ้านนายสุภชัยเสงโตสัจจาเลขที่ 10/1 หมู่ 3 ตำบลสแกกรังอำเภอเมืองพบปืนลูกซองยาว 2 กระบอกปืนสั้น 9 มม 1 กระบอกมีสั้นบ้านนางสาวจารุวรรณโตสัจจา เลขที่ 88ขออภัยค่ะเลขที่ 99/9 หมู่ที่ 3 ตำบลสแกกรังอำเภอเมืองบ้านนายสุริยาหรือกำนันเปียกสุวานนท์เลขที่ 31 หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองบ้านนายชาดา ไทยเศษนะคะอดีตสสพรรคชาติไทยพัฒนาบ้านไม่ทราบเลขที่บ้านเขากลางหมู่ที่ 7 ตำบลดอนขวาง ขออภัยค่ะตำบลดอนขวงนะคะอำเภอเมืองค่ะผลการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตรวจอายัดอาวุธปืน 31 กระบอกนะคะโดยมีเครื่องกระสุน 128 นัดซองกระสุนปืนอีก 4 อันและก็เสื้อเกราะ 3 ตัวด้วยกันค่ะ นอกจากนี้แล้วผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วยนะคะว่าการตรวจค้นในครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามได้จับกุมนายสุภาพโตสัจจาอดีตสสพรรคเพื่อไทยเขต 2 จังหวัดอุทัยธานีหัวหน้านักการเมืองกลุ่มซากุระหลังแนวทางการสืบสวนและคำให้การของผู้ต้องหาซัดทอดว่าเป็นผู้บงการสังหารสารวัตรกำนันรายหนึ่งในงานศพโดยมีผู้โดนลูกหลงและเสียชีวิตไป 3 รายบาดเจ็บอีก 1 รายโดยปมสังหารมาจากความขัดแย้งในเรื่องการเมืองและเรื่องการขัดแย้งการทำเหมืองแร่และสัมปทานเหมืองแร่ ขณะเดียวกันยังจับกุมนางสาวเยาวพรรัตนมณีพันธ์กำนันตำบลลานสักหลังการสืบสวนและคำให้การของผู้ต้องหาซัดทอดว่าเป็นผู้บงการสังหารนายบุญจันทร์ชาลีนิวัฒน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลลานสักอำเภอลานสักอุทัยธานีเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 14 ตุลาที่ผ่านมาค่ะ